ขวดใหญ่แพ็คสิบบาท
สวัสดีครับพี่น้องเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝัน
คอซีรีส์เกาหลีไม่ควรพลาดกับวิวแอปวิวนะคะแอปพลิเคชันซีรีส์เกาหลีที่มีพากย์ไทยและอีสานมากที่สุดในโลกดาวน์โหลดบน
เพราะว่าเขาบ่ได้ฝันก็เลยบ่เคยได้พลาด สู้เขาน้องครับ ล่าสุดกองแตก
ไปแล้วนั่งไปแล้วนั่งไปแล้วถอดผ้าเลย
มือถือหรือว่าดูผ่านเว็บได้ทุกที่ VIU อ่านว่าวิว
ถอดผ้าเลย
เอาสู่เขา
ใครๆก็วิวได
ห้ลายผู้หลายคนบอกว่าตั้งแต่กี่เบื้องหนังเกาหลีนี่มากคัก
แม่นแล้ว
แต่ว่าพังคำภาษาว่าใครออก
โอ้ยอยากได้ภาษาอีสาน
หลายผู้หลายคนเบิ่ง
เดี๋ยวกำลังไป
แน่
ซีรีส์จนมาจบ
เอาเนี่ยอยู่
ค่ะ
บัดที่นี่มีให้แล้วพี่น้องครับกับวิว
มีแล้ว
เป็นอย่างคือเศร้างาบงาบ
ฮะ
เออตายแล้วตายแล้ว
ผู้ใด
เหตุเกิด
ผู้ใดก่อตามหาผู้ใดก่อตามหาเอมมี่บ่
ฮะโอ้เอาเอมี่ไปฟังกันบัดเลยหันใจสักวันแน่นอน
เอาเอมมี่ไปอันนี้ไปก้อนไหนบ่คะอันไหนก่อตามหาร้านบ่จ้า
หันใจสักวัน เล่าเรียนมาไกล
ปาดเล่นเล่นจนว่าจบคอนเสิร์ตเต้ยเก่งได้นี่มันตี
ร้านเจ้าสิ ร้านเจ้าภาพ
ร้านเจ้าภาพ
กลองได้นี่
ซื้อว่าน้องหยังล่ะ
โอ้ยยกอวยยศ
คือใส่หลังเนี่ยเบอร์ขึ้นมาแต่
อวยยศให้เลยได้นี่
ฮะ
ก็โดนแทว่าโดนแท
ลืมแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนหน้ากองแล้วครับ
ไม่ต้องรอกระเดือง
เปลี่ยนหน้ากอง
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวมาแล้วเล่นตลกก็เล่นไปเลย
อ๋อ อ่ะโอเคนะครับ
เออเอา เอาเต้ยเต้ย
นอกจากนั้นนะครับ สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
ผู้ใดล่ะเบ้า
ค่ะ แล้วก็ไฟลายปรับผ้านุ่มนะคะ ผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว
อ่ะ
วัดหาซาและด้านหลังบนสิพร้อมแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาขออนุญาตแจกเครื่องดื่มโสมโอที
อ่ะ แจกเครื่องดื่มโสมโอทีนะครับลุกขึ้นมารับกติกาง่ายๆ
ลุกขึ้นมารับเลยค่ะคนละหนึ่งขวดนะคะ
อันเก้าวะนี่
นะครับพี่น้องครับ
เว้ย
นี่
ลุกขึ้นมารับเลยเด้อแม่เด้
อันนี้ก็สิบ่ม่วง
หยิบเอาเลย
อ
คืนอีกแล้ว
ครับเพื่อละขวดเพื่อละขวดเด้อ
แมนแมน
นะครับเอออาจสิบ่หลายพี่น้องนะครับแต่ว่าเรานำมาฝากให้กับท่านนะครับไปดื่มได้จิบน้ำนะครับ
ต้นไปแล้ว เอาต้น
ถูกต้องค่ะติดใจในรสชาติก็
เอาเอาไปฝากพี่น้องท่านด้านหลังอีกพอ
โอ้ยจานแบง
หาซื้อได้ตามร้านค้าที่มีตู้แช่ใกล้บ้านคุณนะคะ
โอ้
กับเครื่องดื่ม
ใช่
จานแบงเขาก็มา
โสมโอที
เออ
ป้าดมีแม่เพื่อนเอาไปเพื่อแพร่เพื่อ ได้บ่น่ะครบบ่
อาจสิบอกของบนพอว่าจากเนาะ
บ่ครบมืออื่นก็นำไปเอาเด้อ
นะครับเอามืออื่นคันเอ่อพี่น้องผู้ใดว่าท่านใดนะครับ
โอ้ยวุ่นวายเลยวะ
ตามไปไม่ไกลนะครับ วันพรุ่งนี้เจอกันที่ตลาดเทิดไทยนะครับเทิดไทย
โอ้คนหลายอยู่พี่น้องคนหลายอยู่แต่ว่าเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝัน
เอ
น้อง
มื้อนี้ครับ
ย่าน้องเอย่า
น้องเอย่านะครับน้องเอย่าไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
หนังกองแตก
ไปหาไปหาผู้ปกครองเด้อนะครับเอออยู่ที่บุรทางกองด้วยการบุระเนาะนะครับขอบคุณครับหน้าที่ของพวกเราสองคนหมดแล้วนะครับ
เล่นได้เพียงเดียว แก้สถานการณ์ไปครับตอนนี้เออเอา
ค่ะ
สมหวังก็สมบูรณ์ไปที่กับสาวหน่อยเป็นแพงนะครับ ขอบคุณคร
ประเดี๋ยวั
บ
โอ้ยเบาแล้วพอ
ไม่อย่าง
อันแจกจะได้จะแจกก็คู่กันบัดนี้แจกเที่ยงดื่มบัด
เอามันมีจำนวนจำกัดไหมครับ
เอาแจกจำกัดจังได้
ฮะ
ผู้ละคนไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นนายหนูหมดจะละหาขวดพุ่น
เอาก็ว่าแจกเนาะคนละหนึ่งขวดคนละหนึ่งขวดก็เจ้าก็ตามกติกานั่นล่ะ
มันเป็นตาในแต่ไทยบ้านนี่มามาแพ้ของฟรีแหม
เอาของพี่ผู้ใดเสียว่ามา
เว้ย ไปสิบอกวิธีแจกมันสิคู่กัน
แจกแบบไหนครับ
ว่านไปคือกระพึกเนี่ย
ว้าวคือ
โสมโอทีชีวิตดีโอเลย
เจ้าเป็นผู้ใดเจ้าคือเสียว่าเว้าหูจักคักแน่แต่
ปาดโทแต่ว่าตันข่อยว่ากล้าเว้าดิ
เจ้าเป็นผู้ไหนครับ
โอ้โขงเขตประเทศผู้เฉียวไปหาชุ่มแพชุ่มแพไปหาเนี่ยซองขมอหูจักข่อยเบิก
นี่นะ
เออ
คนดังสติ
จ้า
เจ้าเป็นไผล่ะแย่
เอาเมียเพิ่น
เนี่ยไผล่ะ
เมียเสีย
เสียไหน
เสียทวี
ปาดนี่เตียนว่าเจ๊น้อยเจ๊น้อยนี่นะ
บ่แมน
นั่นไผสนะ
ข่อยหัวกะลงเชียงมาจากพุ่นละอิสราเอลพุ่นน่ะ
โอ้บินดวนเลยติ
จ้าเมียเจ็บเล่า
ฮะ
เมียเมียเจ็บเล่า
เจ็บแล้วสิเจ็บแบบไหน
แต่กี้ข่อยมาขับรถไถให้เล่าแต่เกีย
ปาดนี่ติจุป้าอ้อยเทียงทนอยุ่นมาเจ้านี่ติ
เออ แล้วสิวขั้วรถไถเราเมาขั้วรถไถในบุเราเลยได้กันกับข่อยเมียแล้วอีนั่นชื่อว่าพยอม
เออมื้อนี้ฉลองครบรอบ 15 ปีได้แย่
สิบห้าปีอย่างนี้
15 ปีของการจัดตั้งนี่ห้างหุ้นส่วนจำกัดกิตติยาพร 2009
กิติยาพร2009
แมน
โอโอปาแสดงความดีใจน้ำเพลินเนี่ยเพิ่นจะเลื่อนลุงเรื่องเด้อสู้ทา
สาธุ
เออ
อันนี้นึกว่าอันไม่ว่าแม่น
เมียเพิ่นน่ะชื่อว่าพยอมที่พยอมข่อยกับชื่อพระคือกัน
แมน ซื้อผ้าหยังครับ
พยา
ห่วยตัวก้อกวนตัวหนึ่ง
มันเป็นจังไดก็บ่ตีใส่กูนะกอกองกระได
กองแตกกองแตก
กองห้าง
เออกองห้าง
โอ้บ่พอเศร้าหรือกี่เศร้าก่อนสะกองห้างป้าดพี่น้องไทยผู้เขียวมามาหลายแท้
เอากามาหลายแต่เนาะงานฉลองเพิ่นเนาะ
อุ้ยแมันพักกันซื้อบัตรก็เลยคือลอยเขาเอา เอาซื้อบัตรที่หลีติพี่น้อง
ซื้ออีหลีแล้วเนาะ
โอ้ยท่านนี่ข้าเจ้าร่ำข้าเจ้ารวยข้าเจ้าเป็นเศรษฐี
เจ้าเขาแก่กับป้าอ้อยเนาะ
เออมีแต่แต่ปลาอ้อยปลามัน
เออ
เออบ่แม่นธรรมดาเจ้าละพอข่อยไปอยู่แกไหนล่ะ
พูดแล้วนางผุนยิ้มปุยปุยอยู่ทางผุน
ที่ทาวี
ได้ล่ะ
เออคันสิจ้างหมอลำวันนายให้น้องน้ำตื้มกันสิไรเติบในเด้อ
ว่าไปยังเพิ่นเปิดไว้เป็นพันไรพุ่นน่ะ
ห้องน้ำสองของบริฉีที่ลังตีนเทเขาโคกคุณ
เจ้าก็ว่าโพดว่าโพเนาะ
เพื่อกันที่ไปเข้านะกระเจงใจเพิ่น
เออ
ห้องน้ำติดแอร์สิตดกับอะไรย่านเจ้าของเหม็นตดเจ้าของ
คือแต่งตัวงามตลอดเนาะ
โอ้ขอเสียงพี่น้องโอ้ผู้เขียว อันนี้ อันนี้บ้านหยังเนี่ยบ้านน้องสองห้อง
บ้านน้องสองห้อง
บ้านน้องสองห้องเอาขอเสียงพี่น้องบ้านน้องแซงเนี่ย
เอาพี่น้องมาน้องแซงกันมาติ
โอ้ยน้องแซงอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
เจ้
เออเอาบ้านแจ้งบ้านแจ้ง
ไหนล่ะบ้านแจ้ง
เอาขอเสียงบ้านแจ้ง
อุ้ยบ้านหูจักเพิ่นแล้วเท่าเว้ย
บ้านแจ้งนั่งหน่อยเนาะ
เออ
โอ้บ้านน้องแซงฝากคนไปหาพี่น้องบ้านน้องแซงหน่อยเด้อ
ฝากว่าจังไหน
จ้างนะหมอลำหาเบิ่งแต่บ้านอื่นหลาย
เจ้าก็ว่าโพดว่าโพดเขาก็เคยมาเล่นหนองพระปังนี่เด้
น้องพับปัง
เออ
มาตัว
มาตัวมาหยัง
มาปีน่ะมาอยากขอบคุณกับแม่ขั้วอยู่ข่อยนั่นนะ
เอาเจ้านี่ติยากเถียงกับแม่ครัวอยู่ในครัวเลย
แมนทั้งเสียงทั้งดากัน
เออ
แม่ขั้วสิฮอข่อยสิกินเนาะพอเอ้ย
เจ้าสิห่อไปใส่แล้วก็ห่อให้พี่ให้น้องจ้ะ
ฮอเนี่ยบ้านนั่นเร็ว
เอามาเห็นครัวดิ
เออนั่นแล้วซุ่มแม่ขั้วละโตหัวโจกมันนั่น
ว่าพูดว่าโพดมันคือแต่งตัวงามแต่มื้อนี้
ปีกายน พี่ตาบี้ฉลองวันเกิดให้เมียเจ็บ
ที่
อืมอยู่นี่ขายรถเล่ากับเสื้อไผ่รถข่อยด้วยกัน
เพื่อกระชั่นตีแท่นกองอะไรตัวเพื่อกระชั่นไหมตุ
เจ้าได้รถอะไร
เฮ็ดเสียงกอง
ตุพุตุตุพุอย่างนี้โอ้ย ฉลาดได้ไหม
เออแล้วจะพักกันปึกโอ้ยจะสบายเลยกับคนขี้ลูก
เสียงผู้ใด
เสียงว่านาโอ้ป้าโมโห
แม่ง
อุ้ยไฟไฟไฟร้อยใด
โอ
อุ้ย้บอกจะจะมันคืองานไหลเลียไฟแต่พอ
ย ไปประดับงานนี้
อุ้ยแห่งอย่างเพิ่นอุ้ยพอท่านสสกับมาตัวนี้
เอาใส่เหล่าว่าหนึ่งใส่เหล่าสวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสีแหมเอออุตวันปีใส่เห็นจังสีในน้องเอ้ย
เออ นั่นแหละตัวมุกอะ
เออมันห่างสู้กับคงจะหาแนวเหตุแน่นั่นละนั่งนี่ยังหำเจ้าของโยหันเข้าหยอกได้เด้อนะพานกันเป็นผัวไปเบิดแล้ว
ที่ด้านหลังเป็นผัวเจ้าเหมือน
พอไอ้คนจ้างหมอลำไป
เจ้านี่นะ
เออรวยหลาย
ปาด
ลำเพลินตีลำเพลิน
จ้างหมอลำมาเบิ่งซื่อๆนี่
จ้างแบบว่ามีขอแม่
จ้างเดี๋ยวว่ามีขอแม่
ได้ขนาดใดละเอียด
วันเกิดใกล้ปีข่อยคณะสาวน้อยเพชรบันแพงเออ
เอามื่อนี้เจ้าเป็นเจ้าภาพตี
เจ้าภาพเนี่ยนี่เจพะ
โอ้ย โอ้ยกันสั้นเอาเก้าอี้เอาโต๊ะมาให้เพิ่นเจ้าบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจพยอม ส่วนกันกับเจพยานจ้างหมอ
ขอโต๊ะขอเก้าอี้จักโตนะ
เออนี่หอดการไล่สดผู้เล่นเดี๋ยวเนี่ย
ไหลสดหามเอ้ย
ไล่กับไล่มันก็อยู่น้ำกันนั่น
ไล่สดวะนี่แม่
เออเอาเก้าอี้มาตอนรับ
พอดีละช่วงนี้สิเป็นเอ่อสิฝากศิลปินเป็นช่วงว่างพอดีแมันบอศิลปินหนุ่มน้อยหน้ามนจากจังหวัดกาฬสินธุ์
ลำเพลินลำเพลิน
เอาสาวหน่อยเพชรบันแพง
ออดิชั่นเด้ออดิชั่นเด้
พระเอกวัดมาบอ
มาก็ไปอีกวัดอ่ะ
พอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็
ออดิชั่นก็เห็นว่าทีมอะคาเดมี่ออกมาปีที่แล้วปีนี้ล่ะรับมาสิบสี่คนเต็มๆ
มาเมืองกันเปลี่ยน แก้ไขสถานการณ์เอา
ลำเพลินไอรอนโชว์ออกมาลองเพลงแต่ละซีละหา
เลย แมน
เฮ้ยกลัวมันตีหมาแต่ก่อไผ่
เอาคือว่าจังสัน
แต่เห็นแต่พระเทศเสียงแน่
คัดสรรแต่นักร้องเสียงดีๆครับมาใส่ก็ถือกับเพลงพร้อมปีนี้
ผู้หนึ่งลองไปชุ่มแพ้ผู้หนึ่งลองไปซองสามหมอผู้
เอาพ่อผู้นึงต้องของคือเก่านั่นล่ะ
เอาไหมเอาไหม หากมามีผู้ใหม่เอามา.